เสียงฝน โอ้ แรงมากค่ะ ตั้งแต่สายๆมา ดูท้องฟ้า นี่ค่ะ โอ้ ท้องฟ้าแดงหมดเลย ยืนถ่ายอยู่หน้าบ้าน ค่ะ นี่ค่ะ และมองที่ไฟตรงนู้นคือแสง ฝนทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงนู้น บ้านใครตกไหมเนาะ บ้านแม่แดงตกไหมเนาะ รักษาสุขภาพไว้ด้วยนะจ๊ะ ดูท้องฟ้าค่ะ อาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ว่าท้องฟ้ามันแดงค่ะ หนักมากเลยค่ะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ